สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะพูดเรื่อง ติดอาวุธให้กับสตรี ที่ ผมพูดถึงสตรีก่อนก็เพราะว่าลูกหลานผมผู้หญิงเยอะ และผมก็เป็นห่วงสุภาพสตรีซึ่งโดยสภาพสรีระร่างกายแล้วมันสู้ผู้ชายไม่ได้นะครับ อันแรกเลยก็คือว่า เวลาเกิดเหตุ ฉุกเฉิน ที่จะต้องอาจจะต้องมีการประทะ กันเนี่ยนะฮะ ผมเห็นผู้หญิงเวลาสู้กันเนี่ยครับ ใช้ฝ่ามือเนี่ย ตบ ตบ จิกผมกระชากผม เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยน ใช้ อาวุธ คือร่างกายของคุณเนี่ย ให้มีคุณภาพคือ แทนที่จะใช้ฝ่ามือเป็นแบนตบ เปลี่ยนเป็นหมัด การกำหมัดต้องกำไม่เป็นนะครับ กำยังไงก็สี่นิ้วเรียงชิดติดกันก่อนแล้วก็ค่อยงอตั้งแต่ปลายนิ้วขึ้นมา ปลายนิ้วงอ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 ให้แน่นนะฮะและนิ้วหัวมือนี่รัด ให้แน่นอย่างนี้นะฮะ ใช้สันมือเนี่ย เป็นส่วนที่ แทนอาวุธ อย่าไปใช้นิ้วโป้งอย่างนี้นะฮะไม่ได้ผิด นิ้วโป้งเนี่ยสำหรับรัด แล้วก็ใช้ส่วนนี้ แล้วทำข้อมือให้แข็งเป็นท่อนเดียวกัน นะครับ อย่างงองี้ก็ไม่ได้ ให้แข็งเลย ลองกระแทกฝ่ามือดู นะฮะแล้ว เวลาเข้าประชิดคู่ต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เข้าไปให้ใกล้ ใกล้พอระยะที่จะปล่อยหมัดได้ ดึงหมัด นะฮะไม่ใช่ไปกำเงื้อง่าให้คู่ต่อสู้รู้ไอ้การกำมือเนี่ยอยู่ข้างๆตัวมันก็กำได้แล้ว กำปั๊บเข้าประชิดตัวแล้ว ปล่อยเปรี้ยงนี่อย่างนี้เลยปึ้ง รับรองครับ หลับ กลางอากาศเหมือนนักมวยเนี่ย ชกโดนปลายคางเป็นที่รวมประสาท จะหลับไป10 วินาทีนั่นคือกรรมการก็จะนับ1 2 3 ถึง 10นะ หรือไม่จะเอาเบาๆก็ เป้าใหญ่ๆหน่อยก็ที่เบ้าตาเนี่ยกระแทกเข้าไปเลยนะครับ อ้างเข้าไปเลย ให้มีจังหวะที่ ง้างหมัดนะฮะแล้วกระแทกไปอย่างเร็วและแรง ให้สันหมัดนี่โดน รับรองเห็นดาวและคู่ต่อสู้ จะยอมแพ้เลยนะครับ นี่ใช้ร่างกายเป็นอาวุธ หลักของผู้หญิง ถ้ามีเหตุจำเป็น หนีเอาตัวรอดได้ ก่อนหนีไปเลย หนีเลย ไปเลยฉีกตัวห่างไปเลยอย่าไปแยแสนี่อันดับหนึ่งเอาตัวรอดก่อนจะใช้เล่ห์มันยาอะไรนะเอาตัวรอด ที่สอง ถ้าเห็นท่า หนีก็ไปไม่รอดแน่ สู้ การสู้มีเคล็ดลับต้องลงมือก่อน ลงมือก่อนถึงจะชนะ ถ้ามันลังเลใจทำดีไม่ดีปั๊บ <laughs> ไม่ต้องเลยยอมไม่ดีกว่า ลงมือก่อนเลย ใช้หมัดเป็นอาวุธ หรืออีกอย่างหนึ่งเพื่อความปลอดภัย ผู้หญิงคุณมันมีนกหวีดติดตัว เข้าที่คับขันถ้ามีคนอยู่เยอะๆนะที่เปลี่ยวๆนี่ไม่มีประโยชน์ไปเป่าได้โดนตบอีก เยอะๆในที่สาธารณะเวลาไปเข้าห้องน้ำอะไรเนี่ยห้องน้ำผู้หญิงบางทีมันเปลี่ยวๆทั้งคืนเป่าเลย เป่าดังๆคนร้ายได้ยินก็หนี พลเมืองดี เยอะแยะไปได้ยินเสียงนกหวีดรู้กันว่า มันมีอันตรายเกิดขึ้น ก็ต่อไปก็ เพิ่ม มากขึ้นแรงขึ้นนี่คืออาวุธปืนเหมาะสำหรับผู้หญิงคือ นี่คือ อะไรนะบาเรตต้า ผมมีกระบอกภรรยามีกระบอก ที่ว่าเหมาะสำหรับผู้หญิงก็คือว่าไม่ต้องกระชาก ลำกล้อง มันปืน automatic นะ มี magazine อยู่ที่ด้ามนี่ ไม่ต้องกระชากลำกล้องเพราะว่ามันมีลูกล่อลูกล่ออยู่ไหน อยู่บนนี้ นี่มีอยู่แล้วหนึ่งนัด นี่ไง ใส่เข้าไป ปั๊บกด เวลายิงก็ ต้องขึ้นนกก่อนนะครับ ง้างไม้สุด แล้วก็ลั่น นะฮะ แต่ปืนนี่มันเป็นอาวุธ โดยสภาพเลยนะฮะ พกติดตัวโดยไม่มีเหตุอันควร ก็อาจจะถูกดำเนินคดี หรือตามพรบอาวุธปืนนั้นนะถึงแม้จะเป็นอาวุธปืนของท่านแต่ไม่มีใบอนุญาตพก ก็มีสิทธิ์ที่จะ ถูกดำเนินคดีได้นะครับ อีกอย่างหนึ่ง นี่ก็สเปรย์พริกไทยเหมาะสำหรับผู้หญิงนะซื้อติดตัวไว้ เข้าใกล้ตาจนก็ที่ลูกตาเลยครับ พ่นเข้าไปเลย อันนี้ก็เป็นอาวุธโดยสภาพเหมือนกัน แต่ ตำรวจหรือ ด่านตรวจอะไรก็คงไม่ทราบนะครับแกะยี่ห้อออกใส่ดีแต่เหมือนลิปสติกใส่กระเป๋าไป นี่คือ การ ติด อาวุธให้กับสุภาพสตรี อย่าลืมนะฮะ ไม่จำเป็นที่จะเผชิญหน้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงไปก่อน ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ลงมือก่อนถึงจะชนะ